สวัสดีครับ สวัสดี ในยามเช้าๆนะครับ พบกับผม Ronnarit Onthong นะครับ วันนี้พาเพื่อนๆมารับชม ทุเรียนอีกเช่นเคยนะครับ ต้นนี้เป็นทุเรียน พวงมณีนะครับ สายพันธุ์พวงมณีนะครับ เพื่อนๆอาจ จะ ไม่ค่อยได้ยินชื่อนะครับ เพราะ ว่าทุเรียนสายพันธุ์นี้ ไม่ค่อยโด่งดังสักเท่าไหร่นะครับ แต่ ผลของเขาก็จะอยู่ที่ประมาณ 1 กิโลกว่าๆถึง 2 กิโลกว่าๆนะครับ ผลเขาก็จะไม่โตเท่าหมอนทองนะครับ แต่เนื้อเขาจะเป็นออกสีแดงส้มนะครับ หวานมันนะครับ อร่อยครับ เป็นที่ได้รับความนิยมทางภาคใต้นะครับ และก็ภาคตะวันออกนะครับ ต้นนี้มีอายุ ประมาณ เกือบ 2 ปีนะครับ ครับ ตอนแรกเขาก็เจริญเติบโตค่อนข้างช้านะครับ แต่พอ ผมได้ เสริมขานะครับหรือว่าเสริมรากเข้าไปถึง3รากนะครับ ให้ดูครับ นี่ครับ ต้นนี้คือต้นเดิมเขานะครับ ต่อมาผมก็ใช้ต้นทุเรียนพื้นเมืองเสริมเข้าไปครับ เสริมต้นนี้เข้าไปนะครับ นี่ครับรอยต่อครับ จากนั้นก็ใช้อีกต้นนะครับ เสริมเข้ากับขาทุเรียนพื้นเมืองอีกชั้นหนึ่งนะครับ เป็นการเสริม3ขาในต้นเดียวกันนะครับ จากนั้น การแตกยอดของเขาก็ ดีขึ้นตามลำดับนะครับ นี่ครับ แตกยอดสวยงามมากครับ พวงมณีหนึ่งเดียวในสวนนะครับ นี่ครับ นี่ครับ แตกยอดสวยงามมากครับ กิ่งนี้โดน เพลี้ยไฟเพลี้ยจักจั่นฝอยก็ทำลายนะครับ ใบจึง ไม่ค่อยสมบูรณ์นะครับ แต่กิ่งอื่นก็ไม่มีปัญหาครับ แตกยอดดีมากครับ ยอดนี้ได้จากฤดูฝนนะครับ ในน้ำครับ แตกยอดสม่ำเสมอนะครับ ลักษณะใบของเขาก็ จะป้อมๆนะครับ ไม่ยาวมากนะครับ แล้วก็ปลายจะเรียวนะครับ ดูครับ ปลายเรียวนะครับ แตกต่างกับ หมอนทองนะครับ ถ้าเพื่อนๆมีพื้นที่ว่างหรือว่า กำลังปลูกใหม่นะครับเป็นต้นทุเรียนทางเลือกนะครับ สายพันธุ์พวงมณีนะครับ ปีนี้นะครับทาง ชุมพรนะครับก็ได้ซื้อขายในราคา ไม่ต่ำกว่า140 บาทนะครับสำหรับสายพันธุ์พวงมณีนะครับ ก็ถือว่าราคาค่อนข้างสูงนะครับ ก็ นำมาให้เพื่อนๆชมนะครับ เพื่อเป็นแนวทางในการเลือกสายพันธุ์การปลูกนะครับ แต่ขอแนะนำนะครับนอกจากหมอนทองนะครับสายพันธุ์อื่นๆก็ ให้ปลูกน้อยไว้ก่อนนะครับอย่าเพิ่งปลูกทั้งสวนนะครับทั้งแปลงนะครับ เพราะว่าอะไรครับเพราะว่าตลาดนะครับ ตลาดไม่ค่อยชัดเจนเหมือนหมอนทองนะครับ หมอนทองนี่เขายอมรับกัน ค่อนข้างจะทั่วโลกนะครับเรื่องความอร่อยแล้วก็เนื้อเยอะครับ จึงได้รับความนิยมเป็นอันดับหนึ่งของโลกเลยนะครับหมอนทองนะครับ ซึ่งสายพันธุ์อื่นก็ จะลดน้อยลงตามความนิยมชมชอบนะครับ ส่วนมากจะขายภายในประเทศนะครับ ครับผมขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ ช่วงนี้ ติดงาน ต่อเติมบ้านนะครับ ไปช่วยเขาทำงานต่อเติมบ้านนะครับ ก็ฝากคลิปนี้ด้วยนะครับฝากช่องด้วยนะครับ วันนี้จากลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ